มันมีคุณสมบัติหนึ่งนะครับที่ครีเอเตอร์ทุกคนต้องผ่านนั่นคือตัวนี้ครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านข้อความ ตรงนี้หลายคนทำผิดนะครับ ผิดนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหา เพราะว่าเราไปใส่ข้อความตั้งแต่ต้นจนจบคลิป วันนี้ไปดูกันครับว่าวิธีการที่ถูกต้องต้องทำกันยังไง ไปดูกันเลยครับ วิธีการใส่ตัวอักษรพาดหัวที่ถูกต้องนะครับ ที่ไม่ผิดนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหา เราต้องให้ตัวอักษรอยู่แค่ชั่วคราว ไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิป วิธีการทำแบบนี้ครับ กรณีที่เราทำคลิปรีวนะครับ เรากดสร้างคลิป จากนั้นเราเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้แล้ว หรือจะถ่ายใหม่ก็ได้นะครับตรงนี้เรายกตัวอย่างเอาตัวนี้นะครับ ผมไม่ให้มีเสียงเพราะว่ามันจะรบกวนการแนะนำนะครับ จากนั้นเราจะใส่ข้อความตรงนี้ครับนะครับ ตรงข้อความนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยการใส่ข้อความทีนี้เราก็เลือกสีที่ต้องการนะครับ ผมเลือกเป็นสีชมพูแล้วกันเดี๋ยวมันติดตัวนี้สีชมพู แล้วก็เลือกที่ตัว A นะครับ มันก็จะใส่กรอบให้นะ กดเรียบร้อยแล้วก็เลื่อนขึ้นไปในจุดที่เราต้องการ จากนั้นให้เราเลือกที่คำว่าแก้ไขคลิปนะครับ แก้ไขก่อนนะ เห็นไหมครับว่าเราจะเห็นแถบสีม่วงเนี่ย มันขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องกดเข้าไปที่แถบสีม่วงนะครับ แล้วก็เลื่อนท้ายสุดเนี่ยมาขึ้นสักระยะหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราอาจจะกำหนดได้นะว่าจะให้ตัวหนังสือมันขึ้นตรงไหนได้เรื่อยนะครับอ่าสมมติว่าผมใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดเรียบร้อย หลังจากนั้นพอเราพูดไปสักพักมันก็จะหายไป ดูจากภาพเห็นไหมครับ ข้อความก็จะหายไป แบบนี้นะครับถึงเป็นการใส่ข้อความที่ถูกต้องและเราก็จะผ่านในเรื่องของคุณสมบัติผู้เชี่ยวชาญด้านข้อความด้วยนะครับ